ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สองราศีต่อไปนี้ พูดดีจะมีโชค ดูดวงหมอช้างเปิดดวงสองราศีวาจาศักดิ์สิทธิ์เตรียมรับทรัพย์รัวๆ หมอดูนักพยากรณ์ชื่อดังผู้มีความเชี่ยวชาญด้านโหราศาสตร์ หมอช้างทศพรศรีตุลา ได้ออกมาเปิดดวงสองราศีต่อไปนี้ วาจาศักดิ์สิทธิ์ วาจานำโชค พูดดีจะมีโชครับทรัพย์แบบรัวๆ ช่วงนี้ให้เน้นขยันทำบุญ ขยันพูดคุย ขยันสื่อสาร ขยันให้เยอะเข้าไว้ พ่อค้าแม่ค้า ดวงวาจากำลังนำโชคนำลาภมาให้ ส่วนจะเป็นราศีของใครนั้น ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ 1. ชาวราศีกรกฎ 2. ชาวราศีเมถุน ดวงชะตาไม่ใช่การลิขิตชีวิตให้เป็นไปตามดวง 100% ดวงชะตาเป็นเพียงเครื่องชี้บอก หรือแนะแนวทางชีวิตว่าจะเป็นไปในรูปแบบใด ถ้าเขามีความสามารถแก้ไขนิสัยไม่ดีได้ ย่อมนำวิถีชีวิตผ่านความยุ่งยาก อย่าให้ดวงเหนือคน แต่คนต้องเหนือดวง นั่นคือบุคคลที่ฉลาด มักจะปรับปรุงฝึกฝนตนเองให้พ้นจากอำนาจฝ่ายต่ำ แม้มีพื้นชะตาที่ไม่ดี ก็อาจแก้ชะตาที่เสียได้ คนเราราศีเหมือนกัน แต่ดวงไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับบุญกรรมของแต่ละบุคคล สุดท้ายขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคล จะต้องใช้วิจารณญาณในการไตร่ตรองอย่างถ่องแท้ ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตนะคะ